สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเล่นกลางแจ้งกันนะคะ จะเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปกันเลย การละเล่น การละเล่นคืออะไร คือการเล่นดนตรี การเล่นเพลง การรำ การเล่นตั้งแต่สองคนขึ้นไป แล้วก็จะมีการแสดงพื้นเมืองคือ การแสดงที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นๆนะคะ เช่น ภาคเหนือก็จะเป็นการฟ้อนเล็บ ภาคกลางก็จะเป็นรำกลองยาว ภาคอีสานก็จะเป็นเซิ้งโปงลาง ภาคใต้ก็จะเป็นรำรองเงน หรือการละเล่นพื้นเมืองก็คือ การเล่นกันเพื่อความสนุกสนานตามฤดูกาล เช่น มอญซ่อนผ้า ม้าก้านกล้วย รีรีข้าวสาร ครูเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะเคยเล่นกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละอย่างเลยว่ามีวิธีการเล่นอย่างไรบ้าง ไปกันเลย เรื่องย่อกลางแจ้งก็จะเป็นการละเล่นของเด็กไทยในสมัยก่อน เช่น การเล่นลูกข่าง หมากเก็บ กระโดดเชือก เล่นว่าว ตีวงล้อเป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแต่ละอย่างกันเลย
เล่นลูกข่างกลางลาน แดดจัด แต่ก็เล่นกันสนุกดี เล่นหมากเก็บกลางลาน แดดจัด แต่ก็เล่นกันสนุกดี เล่นกระโดดเชือกกลางลาน แดดจัด แต่ก็เล่นกันสนุกดี เอากระป๋องเจาะรูดูเหมือนรถ มีล้อหมุนทั้งหมดธงปัก แข่งกันวิ่งไปเร็วนัก ธงปักสะบัดปลิวเป็นทิวทาง ใครถึงก่อนก่อนใครใครชนะ ส่วนคนอื่นจะตามหลังมาห่างๆ วิ่งไล่ให้ฝุ่นตลบเป็นทาง จะเอาอย่างแข่งรถกันทีเดียว ยายจ๋าผ่ากะลาร้อยเชือก หนูจะเอาทำเป็นเกือกเดินเล่น เจ้าแกละเจ้าจุกก็เดินเป็น แต่น้องหนูต้องหัดเล่นอีกนาน เชือกร้อยกะลามาคีบหนีบ เดินแข่งกันไกลใกล้ไม่สำคัญ คีบให้มั่นไม่หลุดหล่นเป็นพอ ใครเดินเร็วไม่หลุดเป็นต่อ ใครเดินตกก็แพ้ทันที ยายจ๋าทำม้าก้านกล้วยให้หนูที หนูจะขี่วิ่งไล่กัน มามาแข่งเดินไม้สูงกัน เหยียบตรงกลางแล้วจับให้มั่น เดินบนไม้ยันโยกเยก ลมพัดชายทุ่ง ให้ลุงช่วยทำว่าว ว่าวงู ว่าวปักเป้า ว่าวจุฬา วิ่ง โต้ลมเล่นสนุกสนาน สีสันปัดฟ้าน่าดูชม เอาไม้ซีกมาโค้งเป็นวงล้อ แล้ววิ่งฮ่อไล่เร็วรี่ เอาไม้อีกซีกเข้าตี วิ่งล้อเร็วรี่ กลิ้งเร็ว
เห็นไหมคะว่าการละเล่นกลางแจ้ง เป็นการฝึกให้เด็กๆทำกิจกรรมร่วมกัน และยังเป็นการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่ต่อไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะได้อยากเล่นกันบ้าง เดี๋ยวเด็กๆก็ลองทำเล่นกันดูนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสื่อสวยๆจากอักษรเจริญทัศน์นะคะ วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ